สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2
นะคะ ที่หลวงปู่นั่งอยู่นะคะ แล้วหนูก็นั่งอยู่กับเพื่อนนะคะ แล้วป้าก็เดินมานะคะ ป้าก็ถามหนู ป้าก็บอกว่านะคะ มาด้วยเหรอนะคะ มาด้วยเหรอ ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ป้าเขาพูดกับหนูเนาะนะคะ ชัดเจนค่ะ นะคะ ชัดเจนค่ะ หนูก็บอกว่านะคะ หนูบอกเอาตรงๆหนูที่แรกหนูว่าสวัสดีค่ะ ป้ามากินข้าว หนูบอกแบบนี้เนาะ หนูก็ไหว้ปกติ ป้าแกก็บอกว่า เอามาด้วยเหรอ มาด้วยเหรอนี่ หมายความว่าไงคะคำว่ามาด้วยเหรอ มาด้วยเหรอ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเอาบอกแกบอกว่ามาด้วยเหรอ ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ หรือจะให้ลุงมาพูด หรือจะให้ลุงมาคุย แกพูดแบบนี้กับหนูนะคะ แล้วทุกท่านตีความหมายว่ายังไงคะ นะคะ หนูก็ถามหนูก็บอกว่าหนูคุยกับลุงแล้วนะคะ หนูคุยกับลุงแล้ว ลุงพลมา ลุงพลก็ยิ้มปกติ แต่หนูยังไม่ได้คุยนะคะสิทธิที่พึงมีของยูทูบเบอร์ช่องนาคราช8 Official นะคะ มีอะไรบ้างนะคะแฮชแท็กค่ะ องค์พ่อปู่นาคราชปาริจิตเกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของทุกคนไม่ใช่ เงินส่วนตัวนะคะ ป้าแกก็พูดบอกว่ายังไม่ชัดเจนอีกเหรอที่พูดไปแล้วนะคะ แกบอกแบบนี้นะคะ ยังไม่ชัดเจนความหมายของคุณคือของคุณป้าคืออะไรนะคะ ไม่ชัดเจนก็หมายความว่านะคะ ไม่ให้เข้ามาไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาอยู่ประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ใช่นะคะ อาจจะเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะ แต่นะคะเราก็ต้องแฮชแท็กเหมือนเดิมนะคะ ว่าองค์พ่อปู่ปาริจิตเกิดขึ้นจากนะคะ ผู้คนทุกคนนะคะ วันนี้หนูก็เลยจะถามกลับไปนะคะ ถามกับลุงกับป้าไปนะคะ สิทธิที่พึงมีของยูทูบเบอร์อิสระนะคะ ที่จะมาหา สถานที่ของท่านนะคะ แล้วจะสามารถจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ในการมาไหว้องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชในสถานที่ของคุณอย่างนี้นะคะ วันนั้นป้าก็บอกหนูนะ สวัสดีค่ะป้านะคะ มากินข้าวนะ หนูกำลังกินข้าวหลวงปู่อยู่นะคะ ป้าก็บอกว่านะคะ ไม่รับไหว้แล้วก็บอกว่ามาด้วยเหรอนะคะ ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ก็พูดไปแล้ว ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ หรือจะให้ลุงกับป้ามาพูด ให้โอกาสแล้วนะคะ ให้โอกาสแล้วทำไมไม่รับโอกาสนั้นทำไมยังจะไปชักยังจะไปจูงยังจะไปชักจูงนะคะ เซรีน่าเข้ามาอีกนะคะ
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า กาก เด็ดเด็ด พอหมดนัดเตี๋ยวเป็ดแล้ว พวยแตน ก็ต้องเจอแบบ เคซี่นี่แหละ ตอนอยู่กกอก ชาวบ้านเขาไม่อยากยุ่ง ใครยุ่งแตนให้ไพร่สถุนยูทูบเบอร์ ทั้งหลาย ด่าหน้า ทำคลิปด่า เขารอให้ย้ายออกไปให้หมด แต่นี่ไปดงดอกแล้ว ไม่ใช่กกอก เจอเคซี่ห้วยน้ำเที่ยง แตนถึงกับไปไม่เป็น ต้องส่งผัว เป็นทับหน้าตัวเอง ไม่กล้ากับเคซี่ น่าจะกลัวหลุดลุก วิญญาณมือตบ หน้าเซเว่นเข้าสิงอีกครั้ง มีแต่เคซี่ ที่กล้าพูดตรงๆว่า ปาริจิตไม่ใช่ของคุณ ถึงอยู่ในที่คุณ แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์ถ่ายได้ ว่าไงล่ะพวยแตนจะตอบยังไง อีฉันว่าเคซี่ถ่ายได้ แต่เข้าไปในที่ไม่ได้ ถ้าเจ้าของที่ ตามเอกสารสิทธิ์ไม่ให้เข้า ทีงี้ทำไม แตนไม่กล้าเอาโฉนดตบหน้าล่ะแจน เจอคนสู้จริงไม่ยอมหุบปาก ให้บุกถามถึงที่ แตนหงายเงิบ กาก บอกแล้วว่าปาริจิต มันตัวหาเรื่องหาราว ให้อยู่ที่ไหน ก็มีแต่เรื่อง ทะเลาะเบาะแว้ง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เคเป็นเพื่อนสนิท โยมที่มากับพระนะ จะกล้าออกมาบูรีเคไหม คิดจะเป็นคนมีบุญบารมี แต่จิตใจ ไม่มีคุณธรรม อยากมีพญานาค ช่วยหากินเท่านั้น แต่ความจริงคือความจริง พญานาค สร้างด้วยเงินบริจาค ด้วยความเชื่อศรัทธาของคน ไอ้พวยไม่กลางอีกหรอ ไอ้หมูเน่าไปไหนล่ะ ไม่มากวนโอ้ยเขาอีกล่ะ ยกฝูงหมาพร้อมอาวุธไปรุมเขาอีกดิพวย ฝูง นตอ ส่วนอีเถิกนี่ ถ้าโดนตบปาก มันจะกล้าเห่าอีกไหม ไอ้หมาตอนมันไปเห่าตรงนั้นได้ไงล่ะ ไอ้พญาจำเลย มันไม่ให้เข้า สุดยอดจริงๆ คนจริงเสียงจริง ฮ่าฮ่าฮ่า รอดู เพราะคนเข้าไปคอมเมนต์ ตอนเคไลท์ พาดู ที่เค ยังบอกอย่ามาปั่น เพราะลุงป้าไม่มีอะไรคุยกันแล้ว ยังตอบเม้นรักลุงป้าอยู่เลย เมื่อไม่กี่วัน เลยรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับนาง นางเล่นกระแสเป็น เหมือนในละคร ตบจูบ ตบจูบ แบบนี้ล่ะค่ะสนุก แต่ต้องเจอกับคนปั่นเป็นแบบนี้ ก็บอกแล้วว่าอีเถอะกับพวย มันให้ชาวโลกช่วยโอน สร้างปูนปั้นขึ้นมา เพื่อที่จะเอาเป็นของส่วนตัว มันสองตัวคือลวงโลก แป๋น ฮ่าฮ่าฮ่า กลางจัด ชอบอะค่ะ เคซี่ ตอบได้ถูกใจมากเลยค่ะ ปรบมือให้รัวๆ งูเขียวเจ๊ที่ออกค่าใช้จ่าย จะไปทำเชิงพาณิชย์แล้ว เครซี่ของจริง มันแสดงความหมายออกมาชัดๆ แบบนี้ เครซี่อย่ายอมนะ จัดเต็มไปเลยจ้า เคซี่คนสวย มันน่าแปลก มันไล่หนีขนาดนั้น ยังพากันรักมัน หลงมันอยู่ได้ เปิดหูเปิดตา หันมาดูความชั่ว ที่พวกมันมีสิ อย่าปิดกัน สิ ที่ตรงกันข้าม เขาไล่ขนาดนี้ ยังสนับสนุนมันอยู่ได้ ฝาส้วมนั่งขี้ยังไม่มีเลย วันนี้มาสามหาว เชียร์เครซี่ จัดการต่อไป เอาใจช่วยจ้า เครซี่คนสวย รู้ว่ามันคือกองขี้ ยังอยากไปเหยียบของมันทำไม น้องเอ๋ย ยังไงมันอีเถิกไอ้พวย มันไม่มีวันมีจิตสำนึกหรอก เลี่ยงได้ เลี่ยง ห่างๆเลยจ้า วัวลืมตีน สุดโต่ง มันลืมวันที่นั่งใส่เสื้อยืดสีแดงเก่าๆ ปาดน้ำตาข้างบ้าน หลังเก่า ที่ยังไม่มีฝาบ้านของมัน สมัยนั้น เงินแทบไม่มีติดตัว ร้องไห้ เรียกน้ำตาให้คนสงสาร ตอนนั้นจน ไม่มีจะกิน ไม่มีเงินสู้คดี ไม่มี power ตอนนี้ มันน่าจะคิดถึงวันนั้นนะ เวลาที่ลืมตัว ที่กดหัวคนอื่นในวันนี้ ควรรำลึกถึงความหลังด้วยนางเธอ เกิดจากเงินบริจาค หรือคุณจะบอกคุณสร้างเอง ขนาดฝาบ้าน คุณยังไม่มีเลยนะคะ ลืมแล้วสิ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ